Coco 9.5 จองคิวนานที่สุดเกินปี แก่ไปไหมเอาอยู่หรือเปล่า ชิคน่ารักเป็น old woman ไปเลย สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก้อยๆ Chosen Brand นะคะ ช่องของเราก็จะพูดถึงเกี่ยวกับกระเป๋า Chanel เอาใบต่างๆ มารีวิวให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าสะพายแล้วเป็นยังไงใส่อะไรได้บ้าง ก็คิดว่าคลิปของก้อยน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่ชื่นชอบใน Chanel นะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กด subscribe ติดตามกันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดใบใหม่ๆ เวลาก้อยเอามารีวิวนะคะ แล้วก็สามารถติดตามก้อยเพิ่มเติมได้นะคะที่ IG ใหม่นะคะ คือก้อยก้อย Chosen นะคะ ชื่อคล้ายๆกับ YouTube อันนี้เลยนะคะ KOIKOI Chosen CHOSEN นะคะ แล้วก็ Line @chanel_chosen ค่ะ วันนี้เนี่ยก้อยก็มารีวิวน้อง Coco นะคะ ซึ่งเป็น Coco 9.5 ซึ่งก้อยเคยรีวิวไซส์ใหญ่ไปแล้วนะคะ ไซส์ 10.5 สีดำ วันนี้เนี่ยก็เอาไซส์ที่เป็น 9.5 ซึ่งเป็นไซส์ยอดนิยมที่สุดนะคะ เอามารีวิวให้กับเพื่อนๆที่กำลังอยากได้ แล้วก็ชั่งใจว่า Coco จะแก่ไปไหมมันแบบ เราจะเอาอยู่หรือเปล่า มันจะดูแบบชิคน่ารักคุณนายหรือว่าแบบดูเป็น old woman ไปเลยนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกัน ซึ่ง ใบนี้นะคะ เดี๋ยวมาพูดถึงไซส์ก่อนนะ ไซส์เนี่ย ถ้าในเว็บไซต์แล้วก็ใน IG นะคะ เวลาเขาพูดถึงกันเขาก็จะเรียกว่า Coco 9.5 นะคะ แต่ว่าเวลาวัดจริงมันจะได้แค่ 9 นิ้วนะคะ แต่ถ้าเราวัดแบบ ความยาวเขาอะไปจนถึงด้านป่องๆนะคะ ป่องๆทั้งสองข้างเนี่ย เวลาวัดออกมาส่วนที่กว้างที่สุดทั้งสองข้างเนี่ยจะได้ 9.5 จริงๆนะคะ แต่ว่าถ้าวัดที่ขอบฐานจริงๆเนี่ย คือแบบหน้ากว้างของเขาหน้าตรงเนี่ยจะอยู่ที่ 9 นิ้วนะคะ แล้วก็เป็นกระเป๋าที่ค่อนข้างกว้างเลยนะคะ ตรงนี้นะคะความหนาของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 3.5 นิ้วนะคะ แล้วก็ค่อยๆแหลมขึ้นไปจะอยู่ที่ 2 นิ้วนะคะ แล้วก็ส่วนสูงจะอยู่ที่ประมาณระหว่าง 5 ถึง 5.5 นิ้วนะคะ แล้วสายสะพายเขาเนี่ยจะไม่ได้ยาวมากนะคะ เขาจะอยู่ที่ประมาณ 17.5 นิ้ว ก็อย่างอื่นเนี่ยก็คือ Coco เดี๋ยวนี้เขาก็จะพัฒนานะคะ เขาก็จะทำเป็นแบบเวอร์ชันที่ถอดสายได้ นี่คือข้อได้เปรียบของ Coco เลย เพราะว่าทำให้เราได้สาย Chanel แท้เอาไว้ไปประยุกต์กับกระเป๋ารุ่นอื่นๆได้นะคะ แล้วก็ อย่างอื่นก็ด้านหลังก็จะเป็น Smile Pocket แบบนี้นะคะ แล้วก็ รุ่นใหม่เนี่ยตัว Coco เขาจะทำเป็นซับหนังนะคะ เขาก็จะเป็นซับหนังด้านใน แล้วก็มีช่องทั้งหมดเนี่ย ช่องใหญ่ 2 ช่องนะคะ ด้านหน้าด้านหลัง แล้วก็ตรงกลางก็จะเป็นช่องเอาไว้ใส่พวกเงินหรือว่าบัตรจอดรถไวๆอย่างนี้ก็ได้นะคะ ไม่ต้องพกกระเป๋าสตางค์ก็ได้ แล้วก็ในสุดจะเห็นว่าเป็นซิปนะคะ ถามว่าจุใส่อะไรได้บ้าง ก็หน้ากว้าง 9.5 นิ้วนะคะ โทรศัพท์ทุกรุ่นใส่ได้หมดเลยนะคะ ก็โทรศัพท์แนะนำว่าให้ใส่ตรงด้านหน้าสุดนะคะ เขาจะได้ล้วงออกง่าย แล้วก็อย่างอื่นก็เป็นพวกแบบ card holder ใส่ลงไปได้นะคะ แล้วก็ item ชีวิตประจำวันพวก AirPods นะคะลิปสติกเนาะ แล้วก็พวกครีมทามืออะไรเงี้ยก็ใส่ได้นะคะกุญแจรถอะไรหย่อนลงไปได้ แล้วก็อันนี้คือก้อยหย่อนเนี่ยจะเป็นแค่ช่องด้านหน้าทั้งหมดนะคะ เนี่ยช่องด้านหลังเนี่ยคุณผู้หญิงถ้าพกตลับแป้งเราก็ใส่ตลับแป้งลงไปได้ด้วย แล้วก็เนี่ยอันนี้ยังเหลืออยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่า Coco 9.5 เนี่ยก็เป็นไซส์ที่กำลังดีนะก้อยว่าคือไม่ใหญ่จนเกินไป ไม่เล็กจนเกินไป แล้วก็ยังที่จะใช้งานได้จริงกับ item ชีวิตประจำวันนะคะ เดี๋ยวต่อไปเนี่ยจะมาสะพายให้เพื่อนๆดูนะคะว่าสะพายแล้วเป็นยังไง อันนี้นะคะเวลาสะพายจริงออกมาแล้วเนี่ยเขาก็จะให้ความที่เป็นแบบ business look นะคะ ดูเป็นแบบภูมิฐานเนาะแต่ว่าไม่ได้ดูแก่ขนาดนั้นนะคะ วันนี้เนี่ยก้อยก็ใส่ชุดที่แบบกึ่ง แบบลำลองนิดๆนะคะเสื้อยืดแล้วก็กางเกงขายาวนะคะ ก็เรียกว่าเป็นลุคที่จะไปเดินเล่นธรรมดาก็ได้ หรือว่าถ้าจะแบบแต่งตัวไปทำงานใส่ blazer อีกสักตัวหนึ่งเนี่ยก็เอาอยู่นะคะ ซึ่งกระเป๋าตัวเนี้ยมันก็เข้าได้กับลุคสบายๆหรือลุคทางการก็ได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ความยาวสายแบบสะพายข้างนี่คือสวยสุดนะคะกำลังดีเลย อันนี้เป็นแบบสะพายข้างนะคะ ก็จะเต๋อๆนะลุคก็จะแบบชิคๆนิดนึงนะคะ ดูมีความทะมัดทะแมงมากขึ้นนะคะ ก็ กระเป๋าตรงนี้อาจจะทิ่มเอวนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้รู้สึกว่าทิ่มอะไรมากมายนะคะ ก็ถือว่าถ้าต้องการความคล่องตัวหรือว่าพกเอาไว้เวลาเดินทางไปเที่ยวเนี่ย ตัวนี้ก็ตอบโจทย์นะคะ แต่ว่าโดยส่วนตัวก้อยนะ ถ้าอะไรก็ตามที่มีหูหิ้วเนี่ย ส่วนตัวก้อยจะชอบถือดีที่สุดเลยนะคะ เพราะว่าก้อยว่า Coco เขาทำออกมาให้ถือเนี่ยสวยสุด หรือว่าจะคล้องแขนก็ได้ แบบนี้คล้องแขน ก็สวยออกงานได้นะคะ เพราะว่าไซส์เขาไม่ใหญ่จนเกินไปเนี่ยมันเลยทำให้เขาแบบหิ้วไปทุกๆโอกาสเนี่ยมันก็ยังดูเข้าอยู่ เดี๋ยวจะมาเทียบนะคะตัว 9 นิ้วของทั้ง 2 รุ่นนะคะ รุ่น Chanel Classic นะคะ Classic Flap กับ Coco เนี่ยหน้ากว้างเขาจะเท่ากันนะคะ ค่อนข้างที่จะเท่ากันเลย ส่วนด้านข้างนะคะ ก็จะเห็นว่าตัว Classic Flap 9 นิ้วเนี่ยด้านข้างเขาจะหนาประมาณ 2.5 นะคะ แต่ว่าถ้า Coco เนี่ยจะประมาณ 3.5 อันนี้คือวัดจากฐานที่กว้างที่สุดด้านล่างสุด ส่วนความสูงนะคะ จริงๆก็คือค่อนข้างใกล้เคียงกันนะคะ ตัวนี้จะอยู่ 5 นิ้วนะคะ ส่วนตัว Coco จะอยู่ที่ 5.5 นะคะ ก็จะสูงต่างกันนิดเดียวนะคะ ถ้าเป็นความยาวสายนะคะ ตัวของ คลาสสิก 9 นะคะ ความยาวสายเนี่ยจนถึงกระเป๋านะคะ จะอยู่ที่ 17 นิ้วนะคะ แต่ว่า Coco เนี่ยจะยาวกว่านิดนึงนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ 17.5 นิ้ว เดี๋ยวสะพายให้ดูนะคะว่าเทียบกัน 2 แบบเนี่ย เวลาสะพายจะต่างกันไหม ก็ถือว่าค่อนข้างใกล้เคียงกันเลยนะคะ เวลาสะพายออกมาจริงๆแล้วเนี่ย ตัว Coco จะยาวกว่านิดนึงนะคะ ตัวคลาสสิกเขาก็จะแบบสั้นกำลังดีกว่านะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวคลาสสิกเนี่ยเขาจะให้ความเรียบหรูดูคุณนายนะคะ แล้วก็ดูใช้ได้กับทุกโอกาสมากกว่านะคะ ส่วน Coco เนี่ยก็จะเหมาะกับคนที่ต้องการความเป็น business look เพิ่มมากขึ้นนะคะ หรือว่าแบบสะสมเอาไว้เปลี่ยนลุคเวลามีคลาสสิกแล้วมี Coco เพิ่มไปด้วยนะคะ แล้วก็คนที่ชอบสไตล์เนี้ยคือ 1 เป็นคนที่ชอบกระเป๋าที่เอาไว้แบบว่าคล้องแขนได้นะคะ ดูเป็นแบบภูมิฐานมากขึ้น1 step ก็สรุปนะคะสำหรับใครที่แบบเหมาะกับ Coco 9.5 นะคะ ก็คือ 1 อาจจะเป็นคนที่ มีคลาสสิกอยู่แล้วนะคะ ถ้าส่วนใหญ่คนที่แบบแนะนำใบแรกๆเนี่ย หรือว่าเก็บตังค์เนี่ย ก็อาจจะเก็บตังค์ซื้อคลาสสิกไปเลยนะคะ แต่ว่าถ้ามองว่าคลาสสิกโอ้ 340,000เนี่ย 300,000 กว่า up เนี่ย เดี๋ยวนี้ราคามันไปไกลเนี่ย มันก็รู้สึกว่าไปไม่ไหว แต่ว่ายังอยากได้ความคาเวียร์อยู่เนี่ย บางคนก็จะไปบอยนะคะ แต่ว่าบอยเนี่ยจะมีข้อเสียคือหนักแต่ว่าให้ความเท่ ซึ่งบางคนเนี่ยถ้าลุกรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้เท่ เป็นคนแบบหวานๆคุณนายนิดนึงเนี่ย เขาก็จะมาที่ Coco กันนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยถ้าก้อยแนะนำเนี่ยไซส์ 9.5 ก็จะเป็นไซส์ที่ยอดนิยมซื้อง่ายขายคล่องนะคะ แล้วก็ยังพอที่จะใช้งานได้จริงอยู่นะคะ ถ้า 7.5 เนี่ยมันจะค่อนข้างเล็กมากเลยจะใส่มือถือไม่ค่อยจะได้นะคะ แต่ว่า 9.5 นี่คือยังได้ แล้วก็ 10.5 เนี่ยก็จะเหมาะสำหรับผู้ใหญ่หน่อยนึงที่มีของเยอะนะคะ เพราะว่าอันนั้นจะใช้งานได้จริงมากๆเลยค่ะ แล้วก็สำหรับคนที่ชอบ Coco เนี่ยเขาก็แน่นอนคือคาเวียร์ชอบความเป็นหูแล้วก็เหมือนได้สาย Chanel ซึ่งปกติ Chanel เขาก็ไม่ทำสายแยกนะคะ แต่อันนี้มันก็เอาไปประยุกต์ได้ แล้วก็ ข้อดีอื่นๆก็แบบเป็นกระเป๋าที่มีฐานตรงนี้ก็ว่ามันก็ดีนะ มันทำให้กระเป๋าด้านล่างเราไม่เป็นรอย เพราะว่าอย่างคลาสสิกเขาก็จะเรียบแบนไปเลยเนาะ วันนี้ก็คิดว่าครบแล้วนะคะสำหรับการรีวิวคร่าวๆสำหรับ Coco 9.5 ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยเนี่ยที่เพื่อนๆจะต้องทราบนะคะว่า Coco เนี่ยในประเทศไทยนะเป็นใบที่จองคิวนานที่สุดนะคะ เรียกว่าเกินปีก็เป็นไปได้เลยเกือบปีเกินปีบางคนนะคะกว่าจะได้ของมา ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ย Coco เนี่ยถ้าแบบมีซื้อขายกันในท้องตลาดเนี่ยก็จะเป็นหิ้วมากันซะส่วนใหญ่นะคะ เพราะว่าบินไทยนี่คือได้มายากมากๆเลยค่ะ วันนี้ก็จบแล้วนะคะสำหรับการรีวิวฝากเพื่อนๆ กดติดตามก้อยนะคะที่ IG ใหม่ koikoichosen นะคะ แล้วก็ Line @chanel_chosen ค่ะ วันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ